หลายคนเคยสัมผัสเกม เมื่อปีที่แล้วนะครับ
นี่ครับ
15 ทีในครึ่งวันแรกครับลองยิงไกลลูกนี้ก็ ออกไปครับไม่ตรงกรอบครับ
พวก
กลางเก็บบอลเล่นได้ครับโอ้โหเหมือนชนกับกำแพงครับแล้วมาอีกแล้วทางด้านบรรหารแจ่มใสวิทยาหนึ่งแต่ออฟตัวแล้วก็โอ้โหยังบล็อกไม่ได้ครับโอ้โหสับประตูครับทางด้านแน่ฮะ
โอ้โห อุ้ย
โอ้แล้วเปิดมาจังหวะนี้ครับเก็บบอลเล่น คนเดิมครับของทางด้านบรรหารแจ่มใสวิทยาหนึ่งครับ
ใช่ครับ
ดึงรอเพื่อน โยกมาโอ้ยลื่นไหลไปเลยครับแล้วมาจังหวะนี้มีโอกาสบรรหารเรียบร้
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
อย 1-0ครับจากการยิงของหมายเลข9กนกพลเชิดโกธา
เรียบร้อยเลยครับโอ้โหครับออกนำทางด้านอิสลามวิทยาลัยไปแล้วครับทางด้านของหมายเลข7ด้วยฮะ หมายเลข9ครับเป็นทางด้านของกนกพงษ์เชิดโกธาครับยิงลูกนี้เข้าไปครับกระตุก เขี้ยวยักษ์แล้วครับเอาแล้วครับ 1-0 ครับ
คือมีจังหวะนะครับแต่ว่า ประตูนี้มาแล้วครับประตูที่1ครับ
ครับ
1-0ครับเอาแล้วครับบุกเขาได้ยิงเยอะกว่าครับแต่นี่คือบอล7คนครับ
ครับ
ของมันโดนกันได้ครับ
น้าป๋องมาเหรอฮะ
ใช่ครับของบอลลุมพินีฮะ มาบ้างครับทางด้านอาทิตย์จ่ายลูกนี้ยังพยายามจะแย่งบอลอ้าวแล้วได้ครับหรือเปล่าสุดไหมรัฐศักดิ์แล้วก็โอ้โหยับมาเรียบร้อย
เรียบร้อยครับโอ้โห
1-1ครับจากการยิงของณัฐดนัยกึมสูงเนิน เป็น
เขามีสถิติ stat เขาขึ้นมาบอกครับเรามีระบบการนี่อยู่ครับนี่ครับแล้วจะเหลือเหรอครับแบบนี้นะครับ
millisecond เลยฮะ
หลุดไปจังหวะแรกหนึ่งครับแล้วบอลไปเข้าทางปาดไปที่ กลางประตูครับแล้วเลยไปครับแล้ว หวดเข้าไปครับ หมายเลข10ครับทางด้านของ ณัฐดนัยกึ่มสูงเนินครับตีเสมอให้กับอิสลามวิทยาลัยเป็น 1-1 ครับแป๊บเดียวเท่านั้นครับบอกให้ลากไปเองครับไม่ได้ก็เดี๋ยวจ่าย5ทิปก่อนครับลงเอาบอลตัดเข้ากลางไปครับทำชีพ L1X แล้วเข้ากลางครับโอ้โห แล้วยิงโอ้โห
แม่จะมาดูฟรีคิกครับกำแพง2คนกฤษณาพงษ์ปานลูกนี้แล้วโอ้ยแม่ชนคานสนั่นเลยครับ
โอ้โห
จังหวะ2ของอิสลามแห่งประเทศไทยหยอดมาจังหวะนี้แล้วก็โป่งโอ้โหไม่ได้ครับออกมาชกไว้ก่อนครับทางด้านธีรพงศ์ ตัดสินใจได้ดีครับจังหวะออกมาช่วยทีมครับเปิดลึกเลยครับทางด้านวัฒนะจะให้เพื่อนด้านหน้าครับทางด้านอาทิตย์ครับแต่ว่าทางด้านธีรพงศ์นี่มงขอไปครับสกัดทิ้งออกไปแล้วมีโอกาสนัดดนัยซ้ายเรียบเลย นัดดนัยกึมสูงเนินครับ2-1ครับอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยขึ้นนำ
โอ้โหครับแล้วเป็นคนเดิมหรือเปล่าครับแอเต้ครับ
ช้าครับนี่ครับดูจังหวะนี้ครับจ่ายมา จับแล้วก็เข้าซ้ายตัวเองก็ซัดเข้าไปครับผ่านทางด้านธีรพงศ์ครับเรียบร้อยครับ2-1ครับ ขึ้นนำครับอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทย โอ้โหนี่ครับ เขานำแล้วครับ การโอ้โหโดนหัวลูกนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับไม่โดนบอลไม่โดนผู้เล่นแล้วมาอีกครั้งหนึ่งนัดด้านในนัดด้านในนัดด้านในโอ้ยจนขาดครับ
โอ้ยเอาอีกแล้วครับ
ข้างในนี้เต็มไปหมดครับ ต้องเน้นนิดนึงครับบรรหารแจ่มใสวิทยาหนึ่งเปิดมาจังหวะนี้แล้วรับได้ธีระเดชมองแล้วเตะโอ้โหเรียบร้อยครับหมดเวลาการแข่งขันครับบรรหารแจ่มใสวิทยาหนึ่งครับแพ้กับอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยไป1-2ครับ
สนุกตื่นเต้นเร้าใจจนวินาทีสุดท้ายครับแล้วทำได้ดีครับต้องชมทางด้าน2ผู้เล่นหลักแล้วครับของอิสลามวิทยาลัยในวันนี้ก็คือหมายเลข10ครับที่ซัดไป2ลูกคนนี้แหละครับ นัดใน